มาดูเส้นทางการโดนทำโทษของไอ้ฝอย ไปถึงไหนแล้ว พี่ตัง จากตอนที่แซกตกนะครับหลายๆคนคงจำได้ว่าแซกตกแล้วไอ้ฝอยโดนอะไรมั่งครูหมูเสียตังค์ไป 2,000 ส่วนไอ้ฝอยก็ โดนทำโทษโดยการกวาดห้องเป็นเวลา1 เดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผ่านมา3 เดือนแล้ว มันยังกวาดไม่เสร็จเลย เอาจริง นี่ก็คือตารางของเขานะครับ1 2 3 4 5 6 7 30 วันที่เขาต้องทำแต่ว่ามันจะเป็นวันละ2 ครั้ง รวมทั้งหมดก็เป็น
60 ครั้ง
60แล้วก็จะมีหัวหน้าแล้วก็รองหัวหน้าไว้ตรวจนะครับนะก็จะมีพี่ตังมีปาล์มแล้วก็มีหนูดี แล้วก็มี
พี่เกล
วิเกลมาคอยตรวจให้นะครับ ก็ต้องมีคนตรวจนะครับทำแล้วก็ต้องตรวจแต่ว่าทำทีนึงชาวบ้านเดือดร้อนเลยดูดิ ไม่น่าเกิดเป็นเพื่อนมาเลยอ่ะกิฟ ดูแล้วมันทำอะไรบ้างเนี่ยนอกจากมันยืนเถียงครูแล้วมันทำอะไรบ้างเอา
ครูทำให้หนูดูแย่
เต้นไม่ทำงาน
ไม่แย่หนูแย่จริง หนู ครูหนูแย่จริงนี่ไงครูเห็นแต่เพื่อนดูอ่านดูหนูทำดูหนูทำ
รอก่อน
แล้วหนูไม่กวาดตรงไหนนี่ก็เสร็จเลย
โอ้
เพื่อนกวาดนะฝนไม่ฝน
เป็นไงลูกเห็นสภาพมันแล้วเป็นไง
เพื่อนกวาดฝนเพื่
ท้อเลยค่ะ
ท้อ
อนกวาดฝนไม่ได้กวาดนะ
ไอ้บอยอะเหยียบไม่ได้เหยียบ
เดี๋ยวเปิดไฟเอาให้ชัดๆกันมาเลย นี่เพื่อนอันนี้เพื่อนรักเขานะครับ เพื่อนรักแต่ว่าเพื่อนเริ่มไม่รักมันแล้วเพราะว่า เดือดร้อนกับมัน ทั้งหมด60 ครั้งเนี่ยเพื่อนน่าจะกวาดเยอะกว่ามันอีกนะ ดูดิกวาดกันแล้วก็เดินกันไปเดินกันมาแล้วกวาดทีแล้วไอ้นี่อันนู้นกวาดมาไอ้นี่เดินเหยียบแล้วก็เตะกันกระจุยกระจาย แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ย ถ้ากวาดจริงๆก็ประมาณสัก3 นาทีก็เสร็จแล้วแต่ตอนนี้วนประมาณครึ่งวันแล้ว คุณคิดว่า ปีการศึกษานี้คุณจะกวาดห้องเสร็จไหมครับ
นี่จะเสร็จแล้วเหลือ16 ครั้ง
16 ครั้ง16หรือเปล่าตัง
เหลือ8 ครั้ง
เหลือ8 วัน
ใช่8
16 ครั้ง
อ๋อ8 วัน16 ครั้งโอเคยินดีด้วยแต่มันนี่มันผ่านมา3 เดือนแล้วนะ
แล้วหนูจะแช่อยู่นี่แหละ
<laughs> กูน่าสงสารเขานะครับจริงๆไม่น่าสงสารหรอกน่าสมเพช
ไม่ครูไม่ควรสงสารหนูครูควรสงสารครูเพราะว่าครูต้องไม่ได้อยู่กับหนู
เนี่ยนะ
เพราะว่าหนูได้กวาดตลอด
แล้วพอหมดโทษนี่เราจะกลับมาช่วยงานครูไหม เมื่อวานนี้ทีมหนึ่งเขาทำดีดีนะทีมพี่ตังทีมเจเจทีมพี่ตังใช่ไหมโหเมื่อวานนี้เขากวาดกันทุกซอกทุกมุมเลยห้องครูสะอาดเอี่ยมอ่อง ดูทีมเองที่เนี่ย ยืนแกว่งไม้กวาดครูแบบ
เอ้าเนี่ยมันเดินหลักด่าแล้ว
โอ้สภาพแต่ไม่แต่เขาดีไงเขาดีไงเขามาช่วยเราแต่เราเนี่ยเราก็ควรจะทำงานหนักกว่าเพื่อน
หนูไม่หนักตรงไหนหนูก็ทิ้งขยะให้ครูมันไม่เคยทิ้ง
อ๋อจำได้แล้วทิ้งอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมลูก ขอบใจมาก ขอบใจอย่างสุดซึ้ง แต่มันเป็นหน้าที่นะ เอาดูดิตรวจงานนี้พี่ตั้งถ้ามีขี้ฝุ่นอยู่ตรงไหนไม่ให้ผ่านนะ
นี่ไง
นั่นไง
หน้า
พูดปุ๊บเจอปั๊บไงมาเร็วเร็วรีบเคลียร์
จำได้แล้วนี่ไงครู
อะไรอย่าเถียงดิก็มาทำ เป้ไม่ต้องช่วยมันเป้
ไปไปไป
เป้เป้คอยจับผิดมัน เราอย่าไปช่วย
เนี่ยเศษไม้กวาดเต็มเลย
เนี่ยน่าสงสารก็แต่เพื่อนเธอเนี่ย
คนที่ต้องทำนะ
ฝนไม้กวาด
นู่นไงเยอะแยะเลย
ฝนไม้กวาดเนี่ย
เออเศษไม่กวาดฝอยไม่กวาดเนี่ย
ตรงนี้กวาดได้ไหมคะ
อุ้ยผมใครอ่ะหยิกๆมา
เร็ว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  ไม่เสร็จสักที
ฝนไม้กวาดเต็มเลย
โอ้โหดูนั่นสิ มากวาด
อ่ะได้นะ แล้วไอ้โน้ตอยู่ด้านล่างนะครู
มากวาดอย่าเถียงมากวาด
ไอ้กิ๊บกวาดออกมา
โอ้
เพื่อนทำไม
อ้าวอ้าวดูดิแล้วมันทำกิฟไม่ต้องกิฟออกมากิฟออกมา หน้าที่มัน ไม่ใช่หน้าที่เรากิฟออกมา
เสร็จยังโอเคมาหนูเก็บไว้ก่อนแล้ว
เอออ่ะกิฟเก็บ ดีมเก็บ มาลูกไม้มาเก็บ
เก็บหมดเลย
เออ
ทำไมมันสกปรกยิ่ง
ลูกเอิญเอิญเอาไปเก็บให้มันทำบ้าง ล้วงเข้ามา เก็บของ
ตรงไหนอ่ะ
นี่
ตรงมันเถียงเก่ง
โอ้
หนูไม่ทำตรงไหน
แทนที่จะทำอ่ะดูดิ
เก่งดีแท้เลยหนูไม่ทำตรงไหนอ่ะหนูไม่ทำตรงไหน
ก็ไม่ทำทุกตรงเลยเนี่ยเพื่อนเองทำทั้งนั้น
กว่าเลย
ไปโน่นกันใต้โต๊ะโน่น ก็มันก็ไม่เสร็จสักทีมัวเถียงอยู่เนี่ย โอ้โหปวดหัวกับมัน เอาแล้วก็มันเดินหนีไปไหน มันเดินจะถึงจุดโต๊ะนี้อยู่แล้ว มันก็เดินไปนู่นอีก โอ้ ช่วยชีวิต เร็วๆรีบมากวาดให้มันเสร็จกูจะได้ไปทำงานอื่นมั้งมายืนดูเด็ด หุบปาก เอาเทปเป้เอาเทปกาวมาแปะปากมันหน่อยดู เออพูดทีมันจะสวนทีนึงนู้นเขาบอกว่าใต้โต๊ะนู้นยังไม่ได้กวาดเลยไปกวาดใต้โต๊ะ
โอ้ยอย่าเพิ่ง
ไม่พึ่งอะไรแล้วมันเหลือแค่จุดเดียวเนี่ย เองจะเดินลูบไปทำไมทั่วห้องเนี่ย
ฝุ่นออกจาก
ครูบอกให้กวาดทุกที่ พี่เขากวาดทุกที่หนูไม่กวาดทุกที่ตรง
ตรงนั้นอ่ะ
ว้าเยี่ยม
โอ้ยฝุ่นดูสิฝุ่นเนี่ยกวาดไม่ได้เลย
สวัสดีชิทาด้วย
ฝนดูนี่
อ่ะเราลองเลิกคุยกับมันดิว่ามันจะทำอะไรต่อ
กวาดแบบไม่มีแรงเลยอ่ะ เอามากวาดเองฉันรู้เบามาก
อย่าไปพูดกับมันไงนี่ไง พูดทีมันก็หยุดกวาดทีนึง หมดวันพอดี
เป็นไรกับเสียง
เอา เอา แทนที่จะกวาดใส่ที่โกยดูมันกวาดทิ้ง แล้วใต้โต๊ะก็ไม่เริ่มสักทีเนี่ยใต้โต๊ะไม่เริ่มกวาดสักที
น้องครูทิ้งไหมอ่ะ
ไปกวาดก่อนแล้วจะรู้ว่าต้องทำอะไรไปทำก่อน
แล้วขยะอยู่ใกล้ๆไม่กวาด
เออ
กวาดแล้ว
กวาดออกมาเลย
เดี๋ยวคัดเอาแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวขอตบกระโหลกมันก่อนวันนี้ ไม่ได้ตบกระโหลกวันนี้นอนไม่หลับแน่คืนนี้ เออเอา
ทิ้งใช่ไหม
ครับ ทิ้งให้หมด เก็บผ้าเอาผ้าไปตากข้างนอก กระดงกระดาษทิ้งเอาผ้าไปตากข้างนอก น้ำก็ทิ้ง ดูดิมันจะทำไงต่อ
อ่ะ
ไม่สั่งรอบเดียว จำให้ได้
สักพักทิ้งค่ะ
อะไรครับอะไรครับ
ชี้ให้ฝนดูค่ะ
อ๋อให้มันมากวาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้แกล้งมันนะคือมันไม่เต็มใจทำจริงๆดูตอนนี้มันเดินไปไหน เฮ้ยมันเดินไปไหนมันเดินไปหาถังขยะเหรอ
โอ้โหแล้วดูมันโยน
อ๋อถังขยะหน้าห้องเต็มโยนไม่เข้าอีกได้เดินไปเก็บใหม่อีกรอบนึง โอ้ชีวิต
ดูนะ
ชี้ไว้ชี้ไว้ไอ้ตรงนั้นไอ้ตังตังตัง
เต็มเลย
ตังตัง
ชี้แล้วต้องกวาด ไม่สนโลก ชี้อะไรให้ต้องกวาด
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แฟ้มโน้ตจำเป็ดเหรอ เก็บหน่อยก็ได้ เอากระดาษไปทิ้ง
ออกไป
อุ้ยเต็มเลยเนี่ยสวยไหม
ครูว่าไม่เสร็จนะวันนี้ นี่ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวมันหยุดทำ
นี่ เกือบแล้วอีก5 นาทีครบครึ่งชั่วโมง
อะไร
มันกวาดตั้งแต่บ่าย 2:30ทุกคน ตอนนี้จะบ่าย 3แล้ว
กวาดไม่หมดอ่ะดูดิ
เอาหล่นอีกเอาไปโอ้ชีวิต